สวัสดีค่ะ สวัสดี น้องหน่อย วันนี้พี่รู้สึกดีใจมากเลยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 21 กันยา เดือนกันยายนก็เป็นชื่อของใครก็ไม่รู้ ของน้องหน่อยนั่นเอง นะ ภาคภูมิใจที่มีน้องสาวคนเล็กคนล่าสุด ดีใจที่น้องหน่อยมองเห็นความรักของแม่สมควรที่มีความรักแล้วก็ความปรารถนาดี ให้กับลูก รู้สึกภูมิใจแทนพี่เบิร์ดที่มีน้องสาวที่น่ารัก แล้วก็มีความตั้งใจอดทนแล้วก็ต่อสู้ รู้สึกดีใจที่ น้องมาร่วมงานนะฮะ สัญญาว่าพี่จะช่วยผลักดันให้น้องมุ่งไปสู่จุดหมายแล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้น เราสำเร็จด้วยกัน แล้วสำหรับวันนี้วันที่ 21 กันยายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องหน่อย พี่ขออวยพรให้หน่อย จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนา มีความสุขมากๆกับวันเกิดนะครับ Happy Birthday สวัสดีค่ะ